ลูกค้าสองสามีภรรยานำสมบัติแม่มาขาย หวังเอาเงินไปผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจตีบ รู้ราคาถึงกับร้องไห้ ไม่คิดว่าจะได้ราคาขนาดนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ทำให้คนดูน้ำตาซึมไปตามๆกัน หลังจาก ติ๊กต็อก ของร้านคุณนโมบัญชังทอง ได้โพสต์คลิปสองสามีภรรยาที่นำเข็มขัดนาค ซึ่งเป็นมรดกจากคุณแม่ มาให้ร้านประเมินราคาให้ เนื่องจากไม่รู้ราคาของเข็มขัดนาคเส้นนี้ เพราะตั้งใจจะนำเงินที่ขายเข็มขัดนาคไปผ่าตัดสามีที่ป่วยเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบสามเส้น เจ้าของร้านได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูนาคว่า นาคแท้จะมีตาตอกอยู่ที่เข็มขัดเป็นตาร้านตราเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีการนำเข็มขัดนาคเข้าเครื่องตรวจสอบพบว่าองค์ประกอบมีทองคำ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทองแดง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเงินผสมเล็กน้อย ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ดี หลังตรวจสอบเข็มขัดนาคแล้วทางร้านได้มาแจ้งกับลูกค้าว่า เข็มขัดนาคเส้นนี้มีน้ำหนักประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ กรัม ทางร้านได้ถามลูกค้าอยากได้ในราคาเท่าไหร่ ซึ่งลูกค้าบอกว่าได้ หนึ่งแสนก็ดีใจแล้ว ซึ่งเจ้าของร้านได้บอกราคาประเมินเข็มขัดนาคเส้นนี้ว่า สองแสน บาทขึ้นไป เมื่อลูกค้าผู้หญิงได้ฟังถึงกับน้ำตาไหล ทางร้านได้นำเข็มขัดนาคไปหลอมเป็นแท่ง และนำมาวัดเปอร์เซ็นต์ผ่านทางเครื่องเอ็กซเรย์ พบว่าทองคำอยู่ในมาตรฐาน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาค สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักหลังหลอมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ กรัม ทางร้านคิดราคาให้ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท พร้อมปรับราคาขึ้นให้เป็น สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท เมื่อลูกค้าสองสามีภรรยาได้ยินตัวเลขราคาถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ พูดว่าไม่น่าเชื่อว่าจะได้ราคานี้ พร้อมกับขอบคุณทางร้านด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ